ครับก็สวัสดีครับเจอกันเช่นเคยนะครับนี่คือกินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิตนะครับ ก็2-3 วันแล้วออกนอกสถานที่มา วันนี้ก็เช่นเคย อยู่นอกสถานที่มาคืนนะครับ เมื่อคืนผมได้มีโอกาสคุยกับ พี่คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ และวันนี้ก็คือนี่คือเวลาปกติของผมที่จะลุกขึ้นมาทำรายการ กินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิตนะครับ ก็เหมือนเดิมวันนี้ก็พร้อมที่จะเดินทางต่อก็ใช้ ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารรสกาแฟนะครับนี่ ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารรสกาแฟอาหารควบคุมหรือลดน้ำหนักนะครับที่ สาธารณสุขรับรองแล้วก็เป็น ท่านต้องเข้าไปดูเองนะครับว่าสาธารณสุขรับรองอย่างไรแบบไหน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมพูดไปก็จะกลายเป็นเรื่องของการ พูดเกินความจริง เพราะนั้นหลายคนก็สามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลได้ แล้วเมื่อคืนนี้ผมมีโอกาสที่จะได้คุยกับ พี่คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ ทั้งเรื่องของการงานเรื่องของอาชีพแล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่ ก็บอกว่าทำอย่างไรชีวิตให้ประสบความสำเร็จ ก็คุยกับคนสำเร็จนะครับ อยากได้เงินก็คุยกับคนรวย อยากได้อาชีพก็คุยกับคนที่มีอาชีพ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่หลายหลายคนเนี่ย คุยกับคนที่ ไม่ให้ทั้ง สิ่งที่เราต้องการ การสมมติฐานของ ผู้ประสบความสำเร็จเมื่อคืน ก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่า เรื่องชกมวยเนี่ยถ้าผมต้องการที่จะไปชกมวยเนี่ย ผมไม่คุยกับใครไปคุย หรือว่า ถ้าท่านต้องการที่จะเป็นนักมวยเนี่ยระหว่างคุยกับเขาทรายกาแล็กซี่กับคุยกับผมเนี่ย ท่านว่าใครจะ บอกท่านได้ดีกว่านะครับนั่นคือความประสบความสำเร็จในชีวิต เขาทรายกาแล็กซี่คือเจม โลก เจม มวยสากลผมแค่ เป็นคนซ้อมไม่เคยได้ขึ้นเวทีด้วยซ้ำไป แค่ซ้อม แล้วถามว่าใครจะมีประสบการณ์มากกว่า นี่ครับคือถ้าต้องการประสบความสำเร็จท่านก็คุยกับคนที่ประสบความสำเร็จท่านอยากได้เงินทุกคนอยากรวย ไม่มีใครไม่อยากรวย ผมฟันธงให้ได้เลย ไม่ต้องหมอลักผมเนี่ยฟันธงได้เลยว่าทุกคนอยากรวย แล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีแต่ ถ้าคุยในเรื่องที่มีชีวิตที่ดีทุกคนฟังหมด แต่ถ้าให้ลงมือทำในสิ่งที่มีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยหลายคนทำไม่ได้ แล้วก็ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะทำผมก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ เปลี่ยนแปลงความคิดอันดับแรกคือเปลี่ยนแปลงความคิดก่อน แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงความรู้สึก แล้วก็ สิ่งที่เราต้องการ สิ่งเราปรารถนา อะไรทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ความพยายาม โค้ชแล้วก็คนที่ ประสบความสำเร็จองค์กรแล้วก็เครื่องมือนะครับ หลายๆครั้งคุยเกี่ยวกับเรื่องของ เงินสี่ด้าน ESBI คุยกับเรื่องของรายได้5แบบ รายได้แบบถดถอยรายได้แบบขึ้นขึ้นลงลงรายได้แบบไม่แน่นอนรายได้แบบขั้นบันได แล้วก็รายได้แบบทวีคูณ หลายๆคนคงจะรู้หลายๆคนคงจะเข้าใจคงจะได้ยินกันมาบ่อยเรื่องแบบนี้แต่มีใครบ้างที่จะรู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือต้องการอะไรกันแน่กับชีวิตและเรามีความรู้ความสามารถด้านไหน นั่นแหละครับคือปัญหาถ้าเรารู้ว่าเรามีความสามารถด้านไหนขุดศักยภาพของตัวเรามา ทุกคนมีศักยภาพเหมือนกันหมด แต่จะทำอย่างไรให้ถึงเป้าหมาย อันนั้นก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับ บางคนก็ เว้นกำลำบากตรากตรำมาตั้งนานกว่าจะได้ ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ แล้วก็พอมาเจอเหมือนกรณีของวิกฤตของไวรัสโคโรนาเนี่ย หลายคนรวย หลายคนมีเงินมีทองมีร้านอาหารมีโรงแรมเพราะว่า เจอไวรัสโคโรนาเข้าไปเนี่ยถึงตอนนี้ทุกคนก็ยังมีความหวังอยู่ หวังว่า หวังนะครับ ทุกคนหวังว่า จะมีนักท่องเที่ยว ปล่อยนักท่องเที่ยวเข้ามา หวังว่าอีกปีข้างหน้าคงจะดีขึ้น หวังว่าอีก6 เดือนข้างหน้าคงจะดีขึ้น ทุกคนอยู่ด้วยความหวังนะครับ ทุกคนถ้าหมดหวังเขาก็จะฆ่าตัวตายเขาก็จะ ถ้าสิ้นหวังเนี่ยเขาก็จะฆ่าตัวตายเขาก็จะไม่มีชีวิตกระจิตกระใจที่จะ ทำอะไรต่อไป เพราะฉะนั้นทุกคนก็อยู่ด้วยความหวัง ผมเดินทางออกจากภูเก็ตมาบ่อยช่วงพักหลังเนี่ย ผมเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยทำไมผมเดินทางบ่อย ไม่ใช่มีเงินทองมีทองมากมายหนี้สินก็ยังล้นพ้นตัวอยู่ แต่สิ่งที่ผมมีก็คือ อิสรภาพทางการทำงาน พอได้พอมีพอกินพอใจ ไม่ถึงกับจะร่ำรวยมากมายนะครับ นี่คือสิ่งที่ หลายคนต้องการหลายคนค้นหา ผมใช้เวลา6 เดือน ที่จะเรียนรู้แล้วก็ค้นหา ตอนนี้รู้แล้วว่าเส้นทางนี้ ทุกคนสามารถทำได้ ไม่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา ไม่เกี่ยวกับการศึกษานะครับ อยู่ที่ความต้องการและก็การใส่ใจการเรียนรู้ ไม่มีใครทำไม่ได้ ทุกคนทำได้หมดถ้าตั้งใจนะครับ ใครจะเข้ามาเรียนรู้ ใครที่สนใจก็ ติดตามเฟซส่งทักทายเข้ามาเป็นการส่วนตัวได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบเดินทางต่อ สำหรับวันนี้กินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิต จนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ